สวัสดีครับผมที่มีแล้วนะครับอยู่ในกับ ช่องน้องโรมาน่ารักอีกแล้วใช่ไหมโบลิ่งโบลิ่ง คือสเลียนของผมเองนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยอัดคลิปให้ดูนะครับผม ก็ อย่างที่ผมพูดไปกับ ไอตัว วีก็สื่อนะครับผม ถ้าผมจะเล่นชาลี นี่ในคฤหาสน์นะครับผม โคตรยาก ก็เป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามชมกันเลยนะนะมันริง ไป กินขนมไทยด้วย ขายเครียด โอเค ชาลีเป็นตัวที่ยากที่สุดแล้วนะครับผม ผมระแวงที่สุดแล้วไอ้ชาลีเนี่ย มันจะวับมาตอนไหนก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค ผมเคยลองเล่นอยู่นะครับผม อันนึงนะกดวิ่งไม่ได้อุ้ยมาพอดีเลย ตรงนี้แล้วกัน มาแล้ว นี่ครับ ผมต้องไปทีละห้องทีละห้องนะครับผม ตอนนี้เก็บไอไว้ผมไปดูเทคนิค ของคนที่เล่นเกมไอนะครับผมไปดูคลิปนั้นนะ ผมไปดูคลิปมานะครับวิธีการเอาตัวรอดชาลีชาลีก็คือเก็บไอให้เยอะๆแล้วตอน ได้10ถุงท้าย นะครับผม ผมเข้าไปทีละห้องนะครับเดี๋ยวมันดอก เรานี่โอเวอร์เลยนะ ไม่ ผมไม่ได้เปิดนี่ ดูก่อนถ้าจะเป็น เข้า นะก็ให้ดู2 ครั้งนะครับผม โอเค โอ้แล้วว่าผมจะไปชั้นบน ไม่เป็นไรไอชาลีนะครับผมมันวิ่งช้า มันอ้วน <laughs> บูเลน นะครับ ได้7เรามารอดูกันนะครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าอายหมดให้เราวิ่งไปหา ชาลีชาลีนะครับผม อันหนึ่งเปิดเน็ตก่อน เอ้า หลุด อันหนึ่งครับอันหนึ่งนะ ผมเล่นต่อ นะแล้วเพราะว่าผมไม่ไปเปิดเน็ตรำคาญชิบหาย ไอ้เหี้ย โอ้ยแหลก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออภัยกันด้วยนะครับจะมีเสียงรบกวนอะไรแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ แหลก แค่เกมอยู่ โอเคมีเด็กกระปุกมาเดินเล่นแถวๆนี้นะครับผม โอ้ยแหลกชิบหาย ขอปินเน็ตดิ อันนึงนะครับปินเน็ตก่อนโคตรแหลก โอเคมาต่อ อายหมดไอชิบหาย มาก่อน รอก่อนนะครับ ไม่มีอะไร จะไปเสียงโง่ๆทำไม อร่อย นาน อันหนึ่งนะครับ ตอนผีมาเดี๋ยวค่อยนี่ ตอนนี้ผีมาแล้ว อันหนึ่งนะครับ ไปเมื่ออีกทีนะครับแล้วมันก็แจ้งเตือนโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ย ฮะ ห้องนี้มีไอฟรี รอที่สุด โคตรแหลกชิบหาย ไป ลงตัวได้แล้วดูก่อน มันลงไปมันลงไปโอเคโอเค ไอ้นี่มันโกงนะครับไอ้นี่มันโกง ว่ายังไงผมก็ได้ไปชั้นใต้ดินเหมือนเดิม ไปเรื่อยเย็ดเคสวย ชิบหายชาลีมา มึงอย่าเพิ่งมาตอนนี้ได้หรือเปล่าไอ้ชายฮะ เราจะเอากุญแจ แล้วก็ไปชั้นใต้ดิน พูดง่ายๆไปวับ แล้วก็ ไปชั้นใต้ดินเลย แล้วก็ไปที่กรงขัง มันเข้ามาไม่ได้ ถ้าเราได้กุญแจ เอาอายหมด ไอ้เชี่ยเอ้ย เจอผีก็ต้องรันอย่างเดียวละ อย่าเพิ่งเดินชิวๆ เก็บอายไปด้วย ผมรู้สึกว่ามันโกงว่ะ ไปขึ้นไปก่อนนะครับผม อย่างนี้แหละผมจะชนะให้ได้ มันตรงที่มา อุ้ยใกล้ๆกูเลย ไอ้เย็ดเค เราเสียงมานะครับ มันโกงไอ้นี่ไอ้โกง โกงอ่ะ ไป ทางไหน ขาดแค่เดียว พร้อม เดี๋ยวก่อน ไป เร็วพอดีเลย โอเค ไปกัน แต่ เราต้องวิ่งจุก โคตรสวย สวย เย็ดเฮ motherfucker ชนะแล้วครับน้องๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย EP หน้าก็จะเป็น สุนัขปีศาจนะครับผมในคฤหาสน์ ก็พอกันเพียงแค่นี้เนาะ บางคนก็จะขี้อดตดหายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เตือนอีกที แล้วก็ ขอให้คุณโชคดีนะครับผม บ๊ายบาย